พี่รุน เก่งไหมพี่รุนเก่งเปล่า ชิดต่อมัน
วิวสวยมาก ยังไม่ได้ถ่ายรูปสรุปเลยนะคะ เพราะว่า คนบังคับเรือรับเพิ่งจะคล่องนะคะ นี่ อย่าเพิ่งชมนะคะ เดี๋ยวเขาลอยแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ดูนะคะว่ามาแบบเริ่มขอบชิดแล้วค่ะแบบ
ไอ้
มารยาทดีมาก
หน้ายังอยู่
มุ้ย ชะลอนิดนึง
ชนข้างหน้าก็
ถอยหลังชะลอนิดนึงถอยหลังชะลอนิดนึงเดี๋ยวชนเขา เพราะเรือเขาข้างหน้าคนเขาเยอะน่ากลัวกว่าเราอีก การจราจรติดขัดนะคะ ใครไม่เคยเห็นก็โปรดดู ใครว่าขับเรือ รถใครว่าขับเรือลงมาไม่ติด ติดมุ้ยมุ้ย
ก็ข้างหลัง
ชนเต็มเต็มเลยอ่ะ
ข้างหลังก็ชนมา
Accident can happen every time, everywhere. Look at this. มันเกิดขึ้นได้ทุกครั้งนะคะ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้แต่แบบชิวๆ น้ำแค่หัวเข่า คือยังไม่ลงเลย แม่หลังนิดนึง
แล้วเรือมันเยอะด้วยเนาะ
เมื่อกี้ก็จะไปคุกเขาทำไมเนี่ยพื้นที่ก็แคบเนี่ย จะแข่งกับเขาได้ยังไง แต่วิวสวยมาก สวยมาก พอแล้วก่อนละ